สวัสดีครับ Crypto สั้นๆกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวแพลตฟอร์มที่มีความน่าสนใจนะครับ อย่างตัว STARLY นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่า STARLY เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ชอบสะสมNFT นะครับ โดย NFT ของ STARLY เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของ แบบระบบการสุ่มการ์ดแบบกาชานะครับ ก็ใครที่ชอบแบบอยู่สายเกลือก็มาทางนี้เลยนะครับ NFT บน STARLY เนี่ยก็จะมารูปแบบกาชานะ ก็จะเป็นการ์ดต่างๆครับที่ศิลปินเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งชื่อภาพประกอบแล้วก็คำอธิบายต่างๆนะครับ ส่วนถุงการ์ดเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ ก็จะเป็นประเภท Common Rare แล้วก็ Legendary นะครับ ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็มองว่ามันจะต้องถูกใจคนที่ชอบสุ่มการ์ดมากแน่ๆเลยนะครับ โดยเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักสะสมแล้วเนี่ย STARLY เนี่ยก็จะมีระบบ 30 วัน Collection นะครับที่จะทำให้กับผู้ที่สะสมการ์ดครบเซต Common หรือว่าสะสมครบเซต Rare เนี่ยแล้วก็ Legendary เนี่ยภายใน 30 วันเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นการ์ดพิเศษนะครับอย่างเช่นเป็นการ์ด Common Plus Rare Plus แล้วก็ Legendary Plus ขึ้นไปด้วยนะครับก็จะให้ของแถมสุดพิเศษนะครับดูแบบกว่าจะสะสม Legendary ครบมันก็ยากใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าสะสมครบใน 30 วันเนี่ยก็เอาไปเลย Legendary Plus นะครับซึ่งไม่ต้องสืบเลยนะว่าใน 30 วันนั้นนะคุณจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ โดยระบบของ STARLY เนี่ยก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะเขายังมีระบบกิจกรรมร่วมกับศิลปินอีกมากมายนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะสะสมการ์ดตามเงื่อนไขแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ก็จะมาดูในตัวของมาถึงเหรียญของตัวแพลตฟอร์มของ STARLY นะครับก็จะเป็นตัวโทเค็น STARLY นะครับที่กำลังจะเปิด Public Launch ในเดือนใกล้ๆนี้นะครับ โดย STARLY เนี่ยก็จะเป็นตัว Utility Token นะครับที่สามารถนำไป stake เพื่อรับสิทธิ์ตามระดับต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ Gold Silver หรือว่า Platinum นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ตามมาอย่างเช่น ตัวกิจกรรม AirDrop NFT นะครับจากศิลปิน ที่ได้รับเลือกจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็จะมีตราสมาชิกตามระดับบนโปรไฟล์นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดเวลากดซื้อกล่องสุ่มการ์ดนะครับ สิทธิพิเศษในการโหวต AirDrop ต่างๆ แล้วก็สิทธิ์ในการโหวตทิศทางในอนาคตของตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหลายๆคนที่ชื่นชอบการสุ่มการ์ดนะครับ หรือว่าชอบการแบบซื้อกาชาอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะทำให้ท่านเสียเงินได้ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม